พูดถึงในเรื่องของการก่อตั้งจังหวัดกันบ้างเนาะนะคะ
ค่ะ
จังหวัดในประเทศไทยเนี่ยนะคะ กว่าจะมีมาหลากหลายจังหวัดแบบนี้คุณผู้ชมค่ะแต่ละจังหวัดจะมีอายุที่แตกต่างกันออกไป เราอาจจะต้องไปหาข้อมูลกันดูหน่อยนะคะ ว่าจังหวัดที่เราอาศัยอยู่ตอนนี้เนี่ยเขาครบรอบกี่ปียังไงกันบ้าง ส่วนที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเองค่ะ ในวันนี้ก็มีการจัดพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลังยกฐานะขึ้นเป็นจังหวัดของประเทศไทยครบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีค่ะ ที่บริเวณลานสิงห์คู่วัดพระนอน ตำบลจองคำ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายสิทธิชัยจินดาหลวง เป็นประธานพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ประชาชนชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอน เนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นจังหวัดของประเทศไทย โดยมีการประกอบพิธีพราหมณ์ จุดเทียนวิปัสสี สิบห้า เล่ม พร้อมทั้งมีการอัญเชิญเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ การถวายเครื่องบวงสรวงแก่พญาสิงหนาถราชา และเจ้านางเมียค่ะ
โดยในวันพรุ่งนี้นะคะก็คือวันที่ สิบเก้า กันยายนค่ะ จังหวัดแม่ฮ่องสอนก็จะมีการประกอบพิธีทำบุญเมืองที่ศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ จะมีการสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า และพิธีเจริญพระพุทธมนต์ซึ่งงานก็จะจัดภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ
พรุ่งนี้ก็จะมีการจัดพิธีขึ้นอีกหนึ่งวันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ